แล้วอันนี้นะคะ อันนี้คือของแบรนด์ ทู ซี ยู นะคะทุกคน คือตอนแรกอ่ะวันไม่ได้คิดว่าวันจะรื้อออกมาใส่ วันกำลังจะหอบ ว่าจะขนกลับไปปล่อยนะคะ นี่เอ้ยมันใส่น่ารักอ่ะ ใส่แล้วน่ารักนะคะเนี่ยค่ะ นี่นะคะ สรุปสุดท้ายคือชุดมันต้องลองจริงๆค่ะทุกคน ชุดมันต้องลองว่าเออมันน่ารักไหมอะไรประมาณเนี้ย เอ้ยอันนี้น่ารัก นี่นะคะ ชุดนี้น่ารัก นี่นะ นี่นะคะ ทุกคน น่ารักอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยน่ารักค่ะ น่ารัก น่ารัก อันนี้ผ่าน อันนี้ให้ผ่าน อันนี้โอเค อันนี้โอเคเลยนะคะ ก็นี่นะคะ อันนี้ของ อันนี้ ทู ซี ยู ตัวเมื่อกี้นี้หลักแรก ก็คือสรุปใส่แล้วผ่านค่ะ อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ ก็แสดงว่าส่งกลับไม่ เอ่อ ที่จะเอาไปปล่อยที่ไทยก็คือเท่ากับเหลือไม่กี่ตัวนะคะ แต่ก็ได้อยู่ ดีค่ะ ดีดีดี โอเค เหลือชุดได้ใส่อีกสองตัว ระหว่าง ช่วงรอย้ายบ้านนะคะทุกคน นะคะ ขอบคุณค่ะ